โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WorldWarZ นะครับ ตอนนี้อยู่กับใครครับ
มิม <coughs> มิม
โหลดเขาเกมนะ
คนที่โหดที่สุด
วันนี้เราเล่นเล่นแบบออนไลน์นะครับ
Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten.
จาก part ที่แล้ว เอออะไรไหมนี่ขึ้น รถไฟมาเนาะ
ใช่
We've arrived at the ninth circle of hell.
หนีมายังเมือง ที่มีระเบิดอะไร เนี่ย
Please gather your belongings.
ไม่เกมไม่ได้ทำนี่นะ
Thanks for the ride, Stevie.
หมอเดือนเนาะเพื่อนเนาะ
อืม
Do we hug,
ไม่เล่นต่อ
kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death?
เวลาชีวภาพ
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
อุ้ย
โอเคลุย
ชลารอรถ เอ้ย รอรถไฟ
ชานชาลา
เฮ้ยอยู่ไหนวะอีกคนนึงอ่ะอยู่นี่ไงอุ้ยนำเลยว่ะ
ชะ ชลารอรถ
นี่คือเพื่อนใหม่ของเราอะที่เราสุ่มเจอ
แล้วกด แล้วกดโหมดออนไลน์มานะครับตอนนี้
ชื่ออะไรเนี่ย
ไหนวะชื่ออะไรวะ
ไปเปิดไมค์คุยได้ปะพอดีว่าอยากคุยกับเพื่อน
เลี้ยวอะไรชื่อ
พอดีว่าเราอยากคุยกับ เพื่อน
Zeke running towards it.
เวลร้อยเจ็ดสิบ
Maybe we'll make it to the
โอ้โคตรโหดอ่ะ
ยังคู
นี่เล่นมากี่รอบปะเนี่ย
เฮ้ย ตกใจ
นี่เขาเล่นมากี่ร้อยรอบวะอ้ำ
กูเล่นเกมนี้จบจบแล้วทีนึงอะเพื่อนกูยังเวลยี่สิบอยู่เลยน่ะ
เขาเล่นมากี่ร้อยรอบเนี่ย
ก็ต้องอดทนขนาดไหนเนี่ย เฮ้ยเลี้ยงด้วยจอยเลี้ยงด้วยจอยเลี้ยงด้วยจอย
<laughs> เขาเล่นมากี่พันรอบ
Find another way through!
โอ้เลี้ยงด้วยจอยเด้อ
Fresh ammo coming up.
เลี้ยงด้วยจอยยิงด้วยใจไปเพื่อนไปวิ่ง
Shit! We gotta get off the streets!
อุ้ย
เพื่อนมาเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเสียงอะไรวะ
ผีแอปผีแอปผีมันแอปเพื่อน
ตกใจหมดเลยค่ะเฮ้ย
Cargo terminal. Gotta be safer than the street.
ตายจริงไหมเนี่ยฮะแอปแอปหรือเปล่าเฮ้ยมันแอปว่ะตายแล้วแอปมีปืนให้เก็บไหมเนี่ยไม่มี ซี โฟ ถ้ามี ซี โฟ เดี๋ยวจะเปิดประตูพิเศษได้เอ้ยผีข้างหลังเพื่อนตายแล้ว
ต่อไป
ไอ้ผีแดงตายแล้ว
Creeper, take
เฮ้ยมันลุก ได้
Crawling with Zeke. Nobody
แอป
runs ahead.
ไปช่วยเพื่อน
ลุยลุยลุย
Ball coming in!
เร็วเฮ้ยไม่ไม่ไอ้นี่จอหลังเฮ้ยถังระเบิดถังระเบิด
อุ้ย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 แทง
ยิงหลังมันยิงหลังมันตาย
อุ้ยตัวอะไรมาหลังกูเนี่ย
ไปเต็มเลยเพื่อนเต็มเลย
อ้ำอะไรซ่อนอยู่ระเบิดเหรอ
เออระเบิดคลิปได้
ว่าระเบิดตัวอะไรวะลืม
I see the screamer!
เฮ้ยเออเข้ามาเข้ามา
Infector! She's gonna spit!
ไอ้นี่มันตาย ยากจังวะเออตายแล้วโอเคเพื่อนวิ่งมาเพื่อน
You gonna get up now? Hey, there's a tunnel under the tracks.
Can't see any other way around.
Creepy as hell down here.
อ่ะนั่นแน่ไอ้วีด
Shit! I see a creeper!
เออโอเคโอ้ยตกใจหมด
I see a way up.
ผีก๊กเสาไง
Got it!
ฮะ <laughs> มายืนพิงก๊กเสาอยู่
Let's move, people!
เดี๋ยว เอามันเปลี่ยนปืนตัวไหนวะโหล
เปลี่ยนปืนเลขไงตัวเลขไงลองเปลี่ยนตัวเลขดิได้ไหมเอ้ย
Where are they coming from?
ไม่ได้ปืนก็น่าจะหมด
ตัว
Fresh ammo coming up.
ภาษาไทยไหมเพื่อน
เออว่ะเฮ้ยผีผีแปะ
เอ้ย เฮ้ยเมียมเมียม
ไปละจ้าไม่อยู่ละจ้า
เมียม เอ้ยเมียมช่วยด้วยโอเค
เอ้ย
เอ้ยตัวใหญ่มาระเบิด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 
ใช้ระเบิดตัวไหนใช้ระเบิดตัวไหนบอกกู
นี่ข้างล่างน่ะมันจะมีข้างล่างบอกอ่ะเห็นไหม
ข้างล่างคือไม่มีบอกไม่มีบอก
นะตัวเร็วว่าเลขสี่ไหมข้างบนเพื่อนข้างบนมาเต็มเลย
เออ ไม่ใช่
Reloading.
จำไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อนกองระเบิดเต็มเลยเก็บระเบิดก่อนมา
มีระเบิดนะแต่ใช้ไม่ได้
Got a creeper close by.
เห็นแล้ว เอ เอ็ม จี ปืนโปรด
We got a creep!
เฮ้ยมันชาร์จ
โอ้โหใจเย็นใจเย็นกูใส่ใส่ลูกกระสุนก่อน
วิ่งเออตายแล้วโอเคอ่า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 
Fresh ammo coming up!
โอเคเฮ้ยมันวิ่งไวจังวะเพื่อนคนเข้ามาแล้วเพื่อน
เออ
ไม่ไม่คนคนเข้ามาแล้ว
ใส่ speed shift ปะเนี่ย
คนเข้ามาตามแล้ว
เออคนเข้ามาเข้ามาแบบนี้ก็ได้เหรอตัด part อะไรแบบเนี้ย
เออเข้ามากลาง เข้ามากลางเกมเข้ามากลางเกมเลย
โอ้โห
อย่างเฟี้ยว
No holes in this fence and way too high.
คืออะไรวะนี่ แหละ
No, no, come on, people. Find us a way out of here.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Check it out! The train tracks run right under that gate.
เยี่ยมเก็บของให้มากที่สุด เพื่อน
We could round the gate.
เราจะต้องขึ้นไปข้าง บน
That could work. Needs a runoff. Can we back it up?
มา เออเล่นมา
I found some defenses.
แต่ว่าบนตั้ง
Moving in.
Somebody get on the train control!
ยิงด้วยจอยยิงด้วยใจ
Infector!
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่
หลังเต็มเลยอ่ะ
โอเคเพื่อน เฮ้ย
Roll the train back before we punch
มาดิวะเจาะหลังเจาะหลังเจาะหลังเจาะหนองเจาะหนอง
มาดิ โหมันเอาอ่ะ
เออตาย
Here they come! We got an auto turret.
โอ เคได้ตังค์เธอได้ละ เว็บหาใหญ่กำลังจะมาเพื่อน
They're coming!
เว็บมาแล้วเพื่อน
Eyes on the roof!
โธ่
ตามดิฮะรออะไร
Uh, who's first?
ได้เวลาของใหญ่แล้วเพื่อน
Uh, who's first?
ใช้ระเบิดยังไงเนี่ยบอกที
จีไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ทำไม่ได้ป่ะเพื่อน เอ้ยมาแล้ว
Yeah, uh-huh.
ได้เวลาหาใหญ่แล้ว
Who's next?
มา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  เหลือกาดพวกนี้เนี่ยคนเดียวแล้ว นะ
I'm out of ammo.
อะไรวะ
Grenade.
โอเคเอ้ยเอาไป
เปียกระเบิดมีสองลูกเปียก
มันผม
ไม่ได้
<laughs> เรียกไม่ได้
เปียกไม่เป็น ลืมว่ะ เคยเบี่ยงอยู่นะ
ไม่ได้เรียนนานจำไม่ได้แล้ว
ใช่
อีดีกว่า
ผีอาคุเนะ ผีคิคุอาโนเนะ
เฮ้ยแก๊สเออคนผิดว่ะ
ซ้ำซ้ำกลัวไม่ตายเฮ้ยมันดรอปปืน
ฮะ
Too many! We need to get out!
เฮ้ยมีเต็ม เลยเพื่อน
The train's still backing up. We need to hit it with full force. Get ready for the
ระเบิดไป ระเบิดไป โอเค
It's me! Stop! They're coming in!
เฮ้ยมีข้างหลังเอ้ย
Infected trains roll back.
ตายไป
จะตายเร็วๆนี่แหละดูแล้วทรงอะ ไม่อาจจะรอดอ่ะ
Oh, yeah! Racking them up.
โอ้ พิมพ์ตัว Q ตัว E ลงกดดู
Look out!
เอ้ย
Train's rolling forward!
หัน
เออีไม่น่าจะใช่ปะ
เออมีเต็มเลยเพื่อน
Smash right through!
ขึ้นรถขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ
Go! Go! Get through the gate!
รถไฟรอด้วยอยากกินตัวอยู่หลัง
ไม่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 เข้าประตูเข้าประตูเพื่อนพิษเพื่อนพิษเข้า ประตู
There's an open sewer grate here. I'm dropping down.
ลงท่อไป ไปแล้วกูลงท่อ ไอ้แก
Gather up before we move on.
สายมุดปะเนี่ย
Oh, God.
มุดท่อมารอดเธอเปล่า
Smells disgusting.
Sewage and rotting Zeke.
มนุษย์ท่อรู้จักเปล่า เขี่ยผียังเยอะ
Slowing us down. Regroup.
โอ้โหท่านมิมเราใช้ปืนนี่ว่ะปืนโปรดเขาเนี่ย
Hold still. Fixing you up.
เก็บมามัวๆ <laughs> ลูกซองเอาไปไหวแต่ว่าเนี่ยเยอะเหลือเกิน
Good. Let's go.
เบี้ยมันหิวอย่าหิวเลือดกูอะ
เฮ้ย
We can't be far from the evac center now.
ได้เวลาทุนของ
เฮ้ย
It's close.
ไป เอ เค
Spotted a hazmat.
โน เอ เค
เฮ้ยผี
Down.
เอากูผิด
ผีกบผีกบปะเนี่ย
หมดเลยว่ะเอาบนนี้ก็ได้
โอ้ย
คัดจมูกน้ำมูกไหล
Roof's open here. Let's go.
ฝนตกอะรู้สึกมันจะเป็นวันเป็นหวัด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยรอด้วย <laughs> กูไปคนเดียวได้ยินเสียงคำรามแปลกๆ
Reloading.
<laughs> กูเดินเข้ามาคืนเลย
It's a museum in the park.
ฉันนำเองฉันนำ
Old monastery.
หัวหันทำโอ้โหเต็มเลยงี้ระเบิดก่อน
Easy.
เบลลานมันรอเราอยู่
กาดเลยกาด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 
กาดหัวเพื่อนเต็มๆเลยไม่ได้กาดหัวซอมบี้นะเมื่อกี้กาดหัวเพื่อน
โอ้โหเออว่าหมด
เฮ้ยเปลืองลูกกระสุนเนี่ยไม่ต้องยิงหรอก
เออว่าอยู่ในกรงลืมกูลืม
นี่ต้องยิงอันที่ไม่เอ้ยเพื่อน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 
เฮ้ยตัวใหญ่มาเฮ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา ยิงหลังมันยิงหลังมัน
เพื่อน
ตัก
เฮ้ย
ออกไปออกไปออกไป
Reloading.
อย่ามายุ่งกับ
เนี่ยมันกัดเพื่อนจมเขี้ยวเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไอหมาบ้าน้ำลาย
เฮ้ยปืนระเบิด ทุกคน
They really want to get through that gate.
อะไรวะ
Let's get outside and get our bearings.
ปืนระเบิด
เฮ้ยคอร์ดโบของข้าโอเค
Drop that screamer!
เฮ้ยสตรีมเมอร์ไอเวนนี่ปากดี
Jesus Christ, we're right in the middle of it!
อย่าอยู่ เลย
Where are we?
นี่คือ อย่างอะ
Sneak.
เฮ้ย
เวกเตอร์เพื่อน
River should be on the right.
ปืนใหม่
That's right where the Zeke are headed.
เล่นเล่นเวกเตอร์เนี่ย
เวกเตอร์คืออะไรวะ
เวกเตอร์ก็ไอ้ปืนนี่ไงที่คิดน่ะที่เอ็งเล่นใน พับจี น่ะ
ไม่ได้เล่นคีด
เพื่อนโกยเพื่อนโกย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 
ชื่อปืนอะไรลืมแล้ว
The people.
เฮ้ย
Maybe the evac center held out.
ระวังป้อมปืนทหารเพื่อน
Yeah, they left auto
เฮ้ย
มันยิงมันยิงยิงไอ้ป้อมปืนเนี่ยเอ็งต้องยิงเอ็งต้องยึดมันหรือว่ายิงมันไอ้เวรเนี่ยเอ็งระวังเคลียร์มอด้วยยึดมัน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 เอออ้อมหลังโอเคเออยึดแล้วเพื่อนท่าไหนเป็นท่าไหนเป็นสีฟ้าน่ะแสดงว่าเดินผ่านได้
turrets. Shit! Explosive!
เปิด
เปี๊ยบทำไมมึงไปเดินเหยียบเคมออย่างนั้นล่ะเพื่อน
เออเป็นสีเป็นสีดีละ กูโดนเหยียบเต็มจกเต็มเขียวเลยเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> เฮ้ยได้บ้องวะ เอาบ้องดีกว่า
All right. Oh, you were all mine.
บ้องมีโจด้วยเพื่อนตรงนี้เลยบอกเลยว่านรกแตกตรงนี้น่ะ
ไม่ กลัวกลัวมาเยอะ
My partner in crime.
เจอ เอ็ม โฟร์ ดีกว่าวะ
A gun is a gun.
เอ้ยเอา เอ็มโฟร์ มาให้ข้า บีมเรากำลังจะเริ่มต้นเหรอเพื่อน
Robotic death machine, baby.
เอ้ยไม่ได้เพื่อนเออคืออยู่นั่นแหละคนละฝั่งกัน cover cover แบบ cover แบบมาละมาละ
Do not let them in here!
โอ้โห เป็นล้าน
เฮ้ยตัวเล็กเฮ้ยเฮ้ย
Bull coming in! Woo! Shit! Bull's down!
เฮ้ยมิมซ้ายซ้ายมาเฮ้ยขวา
ใครใช้ปืนระเบิดวะ
คอนโบฉันเองเฮ้ยมิมทางนี้ทางนี้โอ้โหสุดยอด
Screamer! Take him out!
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนเออตายเออมาไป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 เอ้ยเอ้ย
Get ready for the boom!
ช่วยแล้ว
เออกดเรือกดเรือโอเค
ช่วยเพื่อนก่อนอ้ำผีตามเป็นห่าเลย
บีมนรกบอกเลย
Y'all better run!
กูเลือกปืนพิษปะเนี่ยยิงได้ทีละนัดเฮ้ยผีแดงผีตัวแดง
เฮ้ยมิมมิมตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยเต็มเลยว่ะ
Oh, that's right.
บ้องไหมบ้องไหมบ้องไหมล้อบ้องครับบ้องบ้องไหมอะไรมาขนาดนั้นวะ
ผีผีผี
เฮ้ยทาง
ผีวิ่งเฉียดหนัก
หันใหญ่อยู่เลย
ใครใช้ปืนระเบิดวะแม่งโคตรสาใจเลยยิงทีตุ่มตามตุ่มตาม
คอสโบอ่ะโบนี่
Creeper!
จะระเบิดกันไหม
เฮ้ยผีเกาะผีผีฮอได้
ฮะ
ผีฮอได้
ผีไปข้างคาววะเฮ้ยไอ้นี่มันชักเรียบร้อย
เจอกูอะ
Stay down.
ใหญ่อยู่เลย
Anybody got meds? Fresh ammo coming up.
อี กินใช้ได้เลยเนี่ย
เอาได้กินตายไหมเพื่อนกูฟังมันปล่อยกินเนาะ
ฟังมันกลิ่นเตะจมูกเลย
Obi left the radio working. I'm calling for help. Hello?
เอ้ยมีมาทางนู้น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 
This thing signals for artillery!
โอเค
อุ้ยเดอะฮักปะเนี่ย
มาเลยเวน
Grenade!
อุ้ยมัน ตายดิ้นไปดิดิ้นตายไปดิ
Fresh ammo coming up. I see a creeper.
อะไรกระทืบ เฮ้ยมีเต็มเต็มเลย
โผล่มาจากไหนวะ
มิมเข่าเรือมิมเข่าเรือเข่าเรือมิมเข่าเรือ
Fall back to the dock!
มึงฟังผีก่อนไหมก่อนที่มึงจะเข้าเรือ
Drop that screamer!
วิ่งวิ่ง cover ให้ cover ให้วิ่งวิ่ง วิ่งดีเวนเออ ไม่เข่าเรือกี่ เพื่อน
โอ้ยผีแม่งมาจากน้ำเลยว่ะ เดี๋ยวก็ปิง
Hold on!
โอ้ไม่ถึงโอ้โลกไป
It's just pissing them off.
เป็นปลาเลย ผีหรือปลาวะเนี่ยอ่ะ
Like kicking an anthill.
นางเงือกล่ะ
ผีซอมบี้หรือปลา
North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe
กลายเป็น นางเงือก
กลายเป็น
there.
กลายเป็น <laughs> นางเงือกอะ
Ain't gonna be nothing left.
I'm never getting out of this boat.
โอเค victory ขอสำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ part อะไรเพื่อน part สามใช่ไหมไว้ตอน
ที่สามครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ไว้ต่อกัน part ที่สี่นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วย
สวัสดีครับ
เป็นไงมิมโน